สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง PT.B13 เหมือนเดิมครับ วันนี้พี่เต้จะพาไปหนีออกจากคุณยายแกนนี่นะแต่ว่ามันเป็นแบบแกนนี่ที่แบบ คุณยายชื่อแกนเขาเรียกว่าอะไรคุณยายชื่อนี่หรือเปล่าพี่เขาไม่รู้นะ แต่ไม่ใช่คุณยายแกนนี่ที่น่ากลัวไม่ใช่แน่นอนครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกัน ไป ลองดู เปิดฉากมาเอาไปยังไงล่ะเนี่ย มีปุ่ม ไปลุย ไปลุยกันเถอะ กด อ้าว งามไส้ สงสัยเราต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่แล้วครับน้องๆบั๊กไปแล้วอ่ะ ใช่ไหม น่าจะบั๊กไปแล้วนะครับน้องๆ <laughs> มันกระโดดฆ่าตัวตายไปเลย อ้าว ยังไงอะไปไม่ได้อะ โอเคงั้นเดี๋ยวคุณเต้ขอเข้าเกมใหม่นะครับน้องๆสักครู่นะครับ
ครู่นะครับ
โอเคครับเต้ก็ได้เข้าเกมใหม่แล้วนะดูนะว่ามันจะหายบั๊กหรือยังนะครับแต่เมื่อกี้เหมือนเต้กด2ครั้งนะมันก็เลยบั๊กไปเลยนะ ก็เดี๋ยวดูกดทีเดียวเลยดูซิว่าจะ ไปได้ไหมกดละ1ยังไงล่ะเนี่ยเห็นไหมหายบั๊กไปแล้วเห็นไหม ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อ ตอนแรกรู้ว่าจะต้องได้เปลี่ยนเกมแล้วเชียวนะตอนแรกนะ ไป ท่อมันก็ นิดนึงเนาะ ตั้งใจนะตั้งใจว่าจะจบหรือเปล่าเต้ก็ไม่รู้นะครับแต่เต้ก็พยายามจะทำให้จบนะ มันบอกว่าระวังคุณยายเกนนี่ที่อยู่ในความกดชัด เนี่ย ก็คือพูดง่ายว่า เขาบอกว่าระวังคุณยายเกนนี่ ถ้าให้วิ่งไปประตูชั้น2ก็เลยว่าแอบยังดีประมาณนี้ใช่ไหม ดูเหมือนว่า แกน เหมือนกับว่าคุณยายได้วางกับดักไว้นะครับประมาณนี้ทรงประมาณนี้ เต้ก็ต้องมาแปลอีกนะ เพราะว่าเต้อ่านเต้ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีครับบางที เขาแปลมาจากภาษาอังกฤษเป็นทับศัพท์อ่ะมันแปลแบบบางทีก็ขำๆครับ แต่ล่วงอีกไหม ไอ้ตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยมันไม่น่าจะตายด้วยพี่อุ้ยมีชื่ออะไรใครมาจอมมี่จอมมี่ หนีแล้ว เดี๋ยวโดนแซง ลูกเล่นของเกมนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับน้องๆ ได้รู้สึกว่าเขา แมปคือแบบแตกต่างเลยจริงๆ แต่เอาจริงนะตอนแรกก็เต้ส่วนใหญ่เต้ออกเกมเต้ไม่มาเล่นเลยนะ ถ้ามันเป็นบั๊กแบบเมื่อกี้ แต่นั้นลงให้โอกาสดูลงเข้าไปใหม่ดูครับ อ๋อเป็นตกลงไม่รู้เป็นที่อะไรนะ เป็นที่ระบบเซิร์ฟหรือว่าเป็นที่โทรศัพท์เราหรือเปล่า ค้นหาสี่ปุ่มที่ซ่อนอยู่นะครับน้องๆ ซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้แล้ว เอาหาไปก่อน อ้าวล่วงอีกปะโถเอ้ย ไปไป สองแล้วนะครับประตู เนี่ยมันมีที่ร่วงอยู่หลายอันนะ อันนี้เราแซงจอมมี่มาหรือยัง อ๋อจอมมี่มาแล้ว หาจุดแล้วก็ไปยังไงต่อ อันนี้เป็นกังหันนะครับน้องๆ อ้าว ล่วงลงไปเลย อ้าว จอนนี่มาแล้ว ออกก็ชื่อจอนนี่นะ ไม่ใช่จอมมี่นะ เปิดประตู ฮะ เก็บอะไรไปเมื่อกี้พี่ มาถึงไอ้สปอนเซอร์นะครับ <laughs> ล่วงแล้วล่วงอีกนะ เอาเรื่องนะครับน้องๆ ไอ้ตรงกระโดดตรงนั้น แต่ว่าที่สิ่งที่เต้ชอบคือมันพุ่งครับ มันไม่ได้กระโดดเหมือนคนตัวหนัก ไม่ใช่กระโดดเหมือนคนตัวอ้วนนะ <coughs> อันนี้มันพุ่งดีจังเลยเห็นปะ พุ่งไปข้างหน้าพุ่งแบบเลยเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ครับน้องๆ กระโดดขึ้นไปมันเด้งนะครับน้องๆอันเนี้ย มันจะเด้งดึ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 งเลยนะ แล้วมันจะล่วงนะ ต้องระวังนะผ่านแล้วครับ ขุดหลุมลงไป ปัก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  อ้าว มีวิ่งเร็วอีกแล้วครับน้องๆ ไป อย่าให้เสาแหลมเหล่านี้เคาะคุณนะครับ ไป เสาแหลมมันในเคาะคุณก็ไม่รู้แหละ <laughs> พี่ก็วิ่งก่อนละ เกือบร่วง กระโดดอย่าให้ร่วง นั่นไง พอเดินไป ไปวิ่งกันต่อครับ เอาเต้วิ่งหลงทิศหลงทางนะน้องๆ อ่ะไป ล่วงลงไป เอ้า ขยันล่วงจริงเลยเนอะพี่เนี่ยเนาะ ได้แบบตั้งใจกระโดดมากเลยน้องๆ ได้กลัวมันร่วงเนาะ ก็อยากให้มันจบไวๆนะครับ อันนี้ก็ยังงงๆงวยๆอยู่นะ ไป ผ่าน เจอคุณยายครับ คุณยายแกนนี่ที่แบบไม่น่ากลัวนะ เขาบอกว่าให้เอากล้วยนะ เอาโยนกล้วยให้คุณยายแกนนี่ล้มนะครับน้องๆ แต่ก็ว่ายัง ตั้งใจ ถึงหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะถึงอยู่ละมั้งเนาะ ถึง เอ้า ขึ้นบันไดไปแล้วครับ โอเค กระโดดเร็วคืออะไรอ่ะ ยากอยู่นะครับน้องๆตรงเนี้ย ผ่านไป10นาทีแล้วนะครับน้องๆ แต่ยังไม่รู้เลยตอนจบมันจะเป็นยังไง มันจะมีอะไรหรือเปล่า มินิบอสอะไรก็ไม่เจอเลยนะครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นลูกศรนะครับน้องๆ เลื่อนเลื่อนแน่ เป็นไง อันนี้เราต้องเหยียบลูกศรนะครับน้องๆ เหยียบลูกศรขึ้นไปนะ อันไหนบทจะง่ายก็ง่ายง่ายนะครับน้องๆ อันไหนที่ยากก็แบบ วิ่งวิ่งวิ่ง อันนี้ตำหลักเขาต้องให้เหล็กมาวางพาดนะครับน้องๆ แต่พี่เต้ลัดเลย ทีเดียวเลย วิ่งผ่านลัดไปเลยนะ ใช้ไว้สำหรับค้นหากุญแจ จอนนี่ก็ยังหาอยู่กับเราเนี่ยครับน้องๆ เจอคีย์การ์ดแล้วครับ โอเค อ้าว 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 เกิดอะไรขึ้น กระโดดเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย จะถึงหรือยังนะครับน้องๆ วิ่งหาต่อไป จะเจอตอนไหน จุดมุ่งหมายว่าตอนนี้ 13 นาทีแล้วนะครับน้องๆ แต่ยังไม่รู้เลยนะ มันจะจบเกมยังไงนะครับ นี่ยังไม่เจอเลยนะครับ เรามีปุ่มข้างบนนะ เอา <laughs> ขึ้นไปปึบสวิตช์ก่อน2อันนะครับน้องๆ กดไม่ติดนะ ต้องกระโดดหรือเปล่า กดหรือยังวะ แต่เต้ก็กดแล้วนะ น้องๆเป็นพยานนะ เต้กดแล้วนะ โอเค ตรงนี้เปิดแล้ว เจอบอสแล้วครับน้องๆ คุณยายเกนนี่ นี่คือยังไง โอ้ย ขึ้นหุ่นยนต์จริงนะ มาเจอกันหน่อยเจียคุณยาย ยิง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 คุณยายเกนนี่ คุณยายเป็นเดอะฮักเลยครับน้องๆ ไล่ตีพี่ใหญ่เลยนะ คลิกเพื่อยิงเลือดคุณยายเดี๋ยวเท่าไหร่ คุณยายแกนนี่เจอกันหน่อยครับ ตุ้ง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  โห มันปล่อยพลังเป็นก้อนหินนะ ทุบพื้นนะครับ ท่าประจำกายเดอะฮัก ผ่านแล้ว ชนะไปตอนแรกพี่คิดว่าตัวนี้เป็นนิมินิบอสนะ ที่ไหนได้เป็นตัวจริงนะครับ โอเค คลิปนี้พี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับน้องๆ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะ ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ติดตามแล้วขอบคุณจริงๆครับ คลิปนี้พี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปหาโอบี้ก่อนแป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับ